มื้อนี้ผมก็มีแรงบันดาลใจพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เตะเมียโซ่เบิ่งนี่นะนะครับ คัน เอฟ ซี บ่คอมเมนต์มาจังซี่ผมก็บ่กล้าเฮ็ด มันจมดีเอาเหลือ ภาษาเมีย ย้านหัวมันหยัง บ่อยากสิเว้า จมดีคักดีแน่ เฮ็ดคลิปเลี้ยวก็จม เฮ็ดหยังมันก็จม แบบนี้เราต้องจัดการมัน เราต้องสั่งสอนมัน <laughs>
มางอกงอกแงกแงกหยังอยู่นี่ ลบมา ลบมาทำไมกันเก่งอะลบมา
เฮ้ยบ่ลบไปหัวมันดอกตีคน <laughs>